สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮาฮานอยนะครับ ฮานอย เฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ของวันที่สองนะครับวันที่สองเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับฮานอยเฉพาะกิจก็จะออกทุกๆวันนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น สี่โมงเย็น เอ่อ หลงหลงลืมลืมนะครับช่วงนี้นะ <laughs> โอ้ อายุเดี๋ยวคนคนยังไม่ถึงอายุหลักสี่หลักห้านี่ จะรู้จะจะยังไม่รู้สึกแบบนี้หรอก จะยังไม่รู้สึกแบบนี้เมื่อกี้อาจารย์ออกไปข้างนอกว่าจะเดินไปเซเว่น ไปยังไม่ถึงเซเว่นเลย มันนึกขึ้นยังไงได้ก็ไม่รู้ว่า หุงข้าวทิ้งไว้อะหุงข้าวแบบแบบ แบบแบบเอาน้ำใส่หม้อใหญ่ๆแล้วเอาข้าวใส่ข้างในไง แล้วมันสุก พองขึ้นมาเองอะไรเงี้ยอ่าสุกหุงแบบนั้นไม่ได้ไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็มีอยู่แต่แต่หุงแล้วมันบูดเร็วเสียเร็วก็เลยไม่ใช้หม้อใบนั้นมาใช้วิธีหุงแบบแบบดั้งเดิมอ่ะ คือเอาข้าวใส่ในหม้ออีกทีหนึ่งแล้วก็ แล้วก็อบไปด้วยควันไอน้ำอ่ะมันก็จะสุกของมันเองค่ะนี่ เดินไปถึงเซเว่นนึกขึ้นได้ว่าตัวเอง ติดแก๊สไว้ หุงข้าวไว้ ย้อนกลับมายังไม่ไปไม่ถึงเซเว่นหรอกย้อนกลับมาถึงมาถึงบ้านแล้วพอมาถึงบ้านไปดูหม้อข้าว หม้อข้าวมันหุงสุกตั้งแต่เช้าแล้ว ตักไปกินแล้วรอบหนึ่งแล้ว <laughs> เออขำตัวเองขำมากๆเลย <laughs> ตักไปกินแล้วยังลืมยังยังนึกขึ้นได้ว่าตัวเองหุงข้าวทิ้งไว้ว่างั้นรีบกลับมาดูกลัวไฟไหม้บ้านนะก็เลยกลับมาดูพอกลับมาดูแล้วกลายเป็นว่าอืมตัวเองปิดเตาแก๊สตั้งแต่เช้าแล้วอ๋อ หลงหลงลืมลืมแบบนี้อืม ขอบพระคุณนะครับ <laughs> เอามามาชมกันต่อเลยนะ อ่ามาชมกันต่อเลยนะครับ เล่าเรื่องเกินๆเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าฟังแล้วขำเฉยๆนะเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับอืม เผื่อว่าทุกคนเป็นแบบนี้ก็จะได้รอบคอบหน่อยประมาณนี้ มีเยอะกว่านั้นอีกที่จะเล่า <laughs> อ่าตามนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่า ฮานอยเฉพาะกิจสามสี่ห้านะเน้นที่สามนะ สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง นะครับ สามสองนะครับ สี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับ ตัวกันคือห้านะ กันคือห้า กันนะครับ อ่ะจดไปตามนี้เลยฮานอยเฉพาะกิจถ้าจะรูดน่าจะรูดสามกับห้านะ เพราะว่าตัวกันเนี่ยมันชอบมานะ ส่วนสี่เนี่ยเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบถ้าชนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะรูดสามกับรูดห้านะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับอืม ก็โอเคเนาะอ่าจดไม่ทันดูอีกทีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ อืมครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ อืมประมาณนี้ครับสวัสดีครับอ่า